ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ การยิงระยะและการเปิดฉากหามุม อันดับแรกค่ะ เราจะทำการนะคะ ตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและฟองยาวนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเปิดเครื่องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการนะคะ หมุนตัวกล้องนะคะ และเลนส์กระดกค่ะ เพื่อทำการเซตค่าตัวกล้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เราจะไปที่ เอ ดี เอ็ม นะคะ เพื่อตั้งค่าโหมดการยิง และก็ชนิดของเป้าของเรานะคะ เราจะไปที่ เอฟ สี่ ค่ะ อี ดี เอ็ม นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโหมดการยิงต่างๆนะคะ Rapid R ตัวนี้นะคะ Rapid S แบบ Tracking นะคะ หรือจะเป็นไฟล์ R นะคะ ตัวนี้หรือจะเป็นไฟล์ เอ วี จี นะคะ อันนี้ยิงแบบต่อเนื่อง ตัวนี้นะคะเราจะเลือกเป็นแบบ Rapid R นะคะ ต่อไปนะคะชนิดของเป้านะคะ เรา สามารถเลือกได้นะคะ จะยิงกับแผ่นซีหรือว่ากับเป้าปริซึมได้นะคะ ตัวนี้เราจะเลือกยิงกับแผ่นซีดนะคะ ต่อไปค่ะ พี ซี ตัวนี้นะคะจะเป็นตั้งค่า หน้าเป้านะคะ ถ้าหน้าเป้าเราเป็นศูนย์เราก็ตั้งค่าศูนย์นะคะ หรือเป็นลบสามสิบเราก็จะตั้งเป็นลบสามสิบนะคะ อันนี้เรายิงกับแผ่นซีลเราจะ ใส่ค่าให้เป็นศูนย์นะคะ ต่อไปค่ะให้เรากด enter นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าอุณหภูมิของกล้องนะคะ เรากด enter ผ่านได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่ฟังก์ชันนะคะ เพื่อไปที่หน้าโหมดการยิงนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาที่หน้าที่หนึ่งนะคะ จะเป็น distance นะคะ ต่อไปค่ะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังแผ่นซีลของเรานะคะหลังจากที่เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังแผ่นซีลเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ดิสค่ะ เพื่อทำการยิงเช็ควัดระยะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะ ก็จะคำนวณค่าระยะออกมาให้เรานะคะ ค่าระยะที่เราได้นะคะ ก็จะเป็น สามเมตรจุดสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรแปดมิลนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการเปิดฉากหามุมนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องก่อนนะคะ แล้วกดไปที่ เอฟ สาม นะคะ ศูนย์เซตเพื่อทำการ เซตค่าองศาให้เป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ เรากดสองครั้งนะคะ หลังจากนั้นค่า เอช เอ แอล ตัวนี้ก็จะเป็นค่าองศาทั้งหมดนะคะ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ เอช เอ แอล ตัวนี้จะเป็นหน้าซ้ายนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดฉากหามุมให้เราคลายล็อกตัวกล้องและหมุนไปยังฝั่งซ้ายมือเรานะคะ สมมุติว่าเราได้ค่าองศาที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ การยิงระยะและการเปิดฉากหามุมเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการใช้งานเบื้องต้นนะคะ การยิงระยะและการเปิดฉากหามุมของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น เซต สองหนึ่งศูนย์ Series ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ walk in เข้ามา test ตัวกล้องได้ค่ะ ที่โชว์รูม P Number One นะคะ ร้านของเราจะตั้งในโครงการบิโซซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม ค่ะ เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาทำการ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ หรือจะเป็น add ไลน์นะคะกับทางเรานะคะ เพื่อพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ เก้าเก้าแปด ขีด พี หนึ่ง ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ